สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขายสกูชี่ล็อตที่ 8 นะคะ ก็วันนี้นะคะก็คือจะไปเร็วนิดนึงนะทุกคนก็ถ้ามีเสียงดังขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันทีละชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ ตัวนี้นะคะตำหนิน้อยมากๆเลยนะทุกคนแบบแทบจะไม่มีเลยนะ มีแถวๆตรงนี้นะคะนิดหน่อย ทักมาขอดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นแท็กน้องนะคะ เป็นของ Hello Kitty เนาะ ปี 2018 นะคะ ชิ้นนี้ให้ 60 บาทนะคะ ใครสนใจก็แคปภาพมาได้เลยเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัท2ชั้นนะคะ เป็นของ Cafe DN นะ แท็กอะคริลิกครบเลยเนาะ ตำหนิก็จะเป็นแตกๆแบบตรงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตำหนิน้อยนะ นี่เห็นปะแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ให้ 50 บาทนะคะ ของแท้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมพับแบบนี้เลยนะ ตำหนิก็คือแบบน้อยสุดๆ ตัวนี้ให้ 50 บาทเหมือนกันนะคะ ของครบนะแท็กอะคริลิกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไอติมจิ๋วของ Cafe DN นะ ตัวนี้ให้ 30 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพมาเลยเนาะ น้องจะมีตำหนินิดหน่อยนะทุกคนไม่เยอะนะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นโดนัทโพลีนะคะ ตัวนี้นะน้องก็จะมีตำหนิตรงขอบๆเล็กน้อยนะ มีตำหนิน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ 70 บาทนะคะ แล้วก็แท็กอะคริลิกอะไรครบเลยเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทาร์ตนะคะตำหนิก็แตกๆตรงหน้าสตรอเบอรี่แบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ด้านหลังก็น่าจะไม่มีตำหนิแหละ ทักมาขอดูได้นะคะ ตัวนี้ให้ 35 บาทนะคะ ของแท้นะ นี่เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นไข่คิตตี้นะ ตำหนิก็จะแตกๆแบบนี้นะ กล้องมันไม่โฟกัสอะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ ตัวนี้ให้ 25 บาทนะคะ แคปมาเลยเนาะ ถ้าใครเอานะ ไม่มีแท็กนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมาการองของป๊อปปูล่านะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ มีลายเส้นด้านหลังนะ ตัวนี้ก็จะมีแท็กด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ 35 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดังโง่นะ มีแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตำหนิแบบนี้นะคะ ขอคนรับได้นะ กลิ่นหอมแล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นหอมช็อกโกแลตนะทุกคน ตัวนี้ให้ 35 บาทนะคะ ใครสนใจก็แคปภาพมาเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมปังหนอนนะ มีตำหนิตรงสีเลอะนะคะ สีเปื้อนเนาะ ของแท้นะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลยเนาะ ตัวนี้ให้ 35 บาทนะคะ ตัวนี้ถาดรองอะไรครบเลยนะคะ น้องก็จะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตรงเนยนะ เนื้อดีนะคะ นี่นะเป็นแท็กนะคะ ชิ้นนี้ให้ 45 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล้วยดิบนะ อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะ ให้ 10 บาทนะ ใครสนใจก็แคปมาเลย พีชนะคะก็ตำหนิเยอะมากๆเลยนะ แบบขาดเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตัวนี้ให้ 35 บาทนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสตำหนินะ ย้ำขอคนไม่ซีเรียสนะตัวนี้นะคะ ก็สกูชี่ล็อตที่ 8 นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็แคปภาพแล้วก็ส่ง ID Line มาได้นะคะ ก็โอเคค่ะ ใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย